นางสาวนงผณีมหาดไทยหรือจ๊ะอาร์สยามพร้อมทนายความ เดินทางเข้าพบนายปิยะศิริวัฒนวรางกูร ผู้อำนวยการกองธุรกิจการเงินนอกระบบ กรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อให้ปากคำในฐานะพยานคดีแชร์แม่มณี ทางนี้นางสาวนงผณีชี้แจงว่า ได้รับการว่าจ้างจากนางสาววันธนีทิพเวชหรือแม่มณีหรือเดีย ผ่านเน็ตไอดอลคนหนึ่ง ให้ทำหน้าที่ไลฟ์สดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแบรนด์มนิลา เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นพิธีกรจำนวน สิบสอง เทปแต่หลังรับงานได้ถ่ายทำจริงเพียง สาม เทป ได้รับค่าจ้างเป็นเงินไม่ถึง สิบ ล้านบาท ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีการลงทุน หรือทำธุรกิจกับแม่มณี และไม่เคยชักชวนใครมาร่วมลงทุนด้วย โดยการให้ปากคำวันนี้ ได้นำหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินค่าจ้าง มามอบให้กับพนักงานสอบสวนด้วย